ค่ะ วันนี้ช่องรัศมีฟรีสไตล์มาทุ่งนานะคะ มาลดทุ่งนามาศรีสะเกษค่ะ อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ บ้านโนนซาด มาสูบปลาค่ะ สูบปลาแล้วก็จะแหย่ไข่มดแดง นู่น มากับญาติพี่น้อง น้องสาวแฟน นู่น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  เดี๋ยวเราต้องไปตามติดใกล้ๆ เห็นแล้วจุดหมาย จุดหมาย แหย่ไข่ โอ๊ยโอ๊ย มือ มือ ขอโทษ โอ๊ย โอ๊ย ไม่ได้เอาที่จับกล้องมา ซูมซูม แหย่ไข่มดแดงนะคะ หลบแม่เตย มันสิถืกหัวนะ แหย่ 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 ถืกบ่ มันสั่นบ่ ไม่สั่น ฮังนั่นน่ะ อนุฮังนั่นน่ะนะ ไม่ก็บักม่วงบ่ แตกแล้วบ่ฮังนะคะ แหย่ไข่มดแดงค่ะ <laughs> ต้องดูคนแหย่พร้อมเด้อ <laughs> คนถ่ายก็ยังกัดแม้ อย่าว่าแต่คนแหย่ โอ้ย ซูม ฮังน้อยๆ ก็มีแม่มันไหม ไอ้มีไข่เนาะ ข่อยบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมา ถ้าเอาขาตั้งกล้องมานี่สำบายเลย ไปถ่าย ลงคลิปนะ
ต้องไม้มันดีๆ ต่างหาก สอยไปแกง
มาหาแหย่ไข่มดแดง
เนี่ย บนหัวเนี่ยหลัง
แหย่ไข่มดแดงนะคะ ศรีสะเกษซิตี้ค่ะ โพธิ์ศรีสุวรรณค่ะ นานๆ มา มาบ้านนอกเทื่อหนึ่ง โอ้ บ่แม่นบ้านนอก ในเมืองค่ะ ในกรุง <laughs> เออ น้องแฟนค่ะ ค่ะ ขมักเขม้นมาก ไม้มันบ่ถึง เฮ็ดจั่งใดหาไม้ตัว
หาไม้ยาว
อ่ะ ย้าย ย้าย ย้ายไป กัดแหม โอ้ย หมากม่วง อันนี้หมากม่วงหยัง หมากม่วงไข่บ่
แก้ว
ม่วงแก้วคือหน่วยใหญ่แท้ ต้องไปใกล้ๆ ซูมภาพใกล้ๆ แหย่ไข่มดแดง ป่าก็ฮกๆ เด้อพี่น้องเอ้ย ฮกๆ
ลงหมด
ลงหมด คู่หมด มันบ่ถืกบ่ คนถ่ายก็สินั่น สิเตะหญ้าตายพี่น้องเอ้ย อยากได้ภาพ
มันซักก็เห็นยังเอาผ้า
ฮะ อ่ะ ถ่ายคลิปเนาะ
ว้า หุ่นมันเต็มอยู่ หุ่นนี่ ไม่บ่ถึง ย้ายย้ายมาให้เจ้าว่า
ลงมา ไม้สั่นโพด
สั่นสิ อีนางว่าจะไปมาเด้อ อีนางว่า
ฮะ
มันสั่น
นั่นเด้ เอาก็ไอ้เตยน่ะ ในน้องเตยนั่นเด้
สำคัญ สำคัญนี่ล่ะ สำคัญนี่ล่ะ
ส่ำกันนี่แหละ
โอ้ ทางตรงเป็นไง
ผลงาน ผลงาน เดินไป เดินตามไปแหย่ไข่มดแดงค่ะ หญ้าฮกฮก พี่น้องเบิ่งนี่ นี่ หญ้าฮกฮก ย่างไปถ่ายก็เตะล้มตาย แหย่ไข่มดแดง ข้างล่างก็มีแล้วปะ ฮังใหญ่บ่หนู ตามติด <laughs> โอ้ บักหวด หวดข่าบ่ บักหวดกินแล้วปากดำพี่น้อง เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่ง บักหวด นี่ก็สะ สะ บ่รู้ว่าสะไผ โอ้ สิซูมให้เบิ่งเด้อ บักหวด เห็นบ่พี่น้อง สุกดำอุ้มทุ่มอยู่ กินแล้วก็ปากดำ แหย่ไข่มดแดง มืดนะ รัศมีคือสิบ่ได้กินดอกแบบนี้เจ็บกะเจ็บ ฮ้อนกะฮ้อน กิโลละเป็นพัน จิ้มข่อยซ้ำมัวแต่ถามจิ้ม <laughs> มีบ่ ใส่ขอเบิ่งแหน่ ใส่ขอเบิ่งแหน่ ขอเบิ่งผลงานแหน่ แม่อัญญะลาวะ กะอย่าเขย่าละวะ หันเด้ แม่ก็ไปต้มใส่ปลาค่อตัว
เออ
เฮาสูบซะปลาแหม
แม่น
เออ
ได้แล้วตัวนี้
ผลพลอยได้
ได้แล้วตัวนี้
เออ
ได้แล้ว มันคือปลาขุ
ติดถนนนะคะ โพธิ์ศรีสุวรรณ ศรีสะเกษ มาสูบบ่อปลา สูบบ่อปลา แหย่ไข่มดแดง แต่ลันแต่ลันแต่ลันแต่ จะไปใส่อะนาง โอ้ คือเปลืองแท้น้ำมันน่ะ
หัวตะหนามน้อยๆ ที่
บัดมาจังสิกะม่วนได้เนาะ อะหนูเนาะ บัดเมือกะเหย้าตัวบาดนี่ เหย้าแดด เออ ทุ่งนา สุดลูกหูลูกตา อากาศดีดี ฮ้อนตับแลบ เอ๊ะ มดแดงกัด
ซื้อมาจากบาท 30 บาท ซื้อเฉย ต่อ
แหย่ไข่มดแดงบ่ได้ มดแดงได้แต่โต พอดีใส่ต้มปลาว่ะ ถ่าปลา
เป็นขั้นใหม่
ถ่าแต่ปลาอย่างเดียวเด้อบอลเด้อ เขาแหย่เขาได้ไข่ไหม อันนี้พอได้แต่โตมดแดงไหม
เตี้ย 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 ไข่มันต่อข้างในอีหลี
มันไม้มันสั่น มันแหย่บ่ได้
ไหน เออ
มันสูง มันบ่มีฮะ เฮาบ่มีไม้ยาว จบคลิปแล้วนะคะ